สวัสดีปีใหม่พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเด้อจ้า ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ กับการกินเลี้ยงปีใหม่ปีนี้นะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนร่ำรวยเงินทอง เงินทองหลั่งไหลเข้ามาเทมานะคะ เอฟ ซี ทุกคนคงจะมีความสุขการกินเลี้ยงปีใหม่ปีนี้กันเด้อจ้า แอมม่าก็ดีใจนำเด้อค่ะ พูดขอให้ทุกคนมีความสุขหลายๆนะคะ คลิปนี้แอมม่าก็พามาเที่ยวอยู่ที่เขื่อนอุบลรัตน์นะคะ มากินที่ร้านอาหาร กินลมชมวิว รับบรรยากาศนะคะ ร้านอาหารที่มีซุ้มหลายๆซุ้มนับตั้งแต่ซุ้มที่หนึ่งขึ้นไปฮอดยี่สิบกว่านะคะ ซุ้มร้านนี้แอมม่าก็เพิ่งจะเคยมาครั้งแรก ครั้งแรกคือกันจ้าทุกคนบรรยากาศนะคะ เต็มไปด้วยนะคะ แดดฮ้อนมากๆนะจ้าพี่น้อง แต่ว่าแอมม่าพอได้เข้ามานั่งอยู่ในซุ้มแล้วก็บ่รู้สึกฮ้อนนะจ้า เพราะว่าซุ้มแต่ละหลังเพิ่นเฮ็ดมาดีมากนะคะ เฮ็ดมาจากไผ่หญ้าที่ทุกคนรู้กันอยู่นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งพิเศษนั่นก็คือมีฮ่มยูคาลิปตัสปกคลุมนะคะ เพิ่มความเย็นให้ทุกคนได้นั่งกัน กินบรรยากาศกินลมชมวิวแบบเย็นๆ สบายๆ มีความสุขในการกินนะคะ ตอนนี้แอมม่าก็มาเที่ยวกับแม่ย่ากับแม่ป้านะคะ มาด้วยกันสามคนเด้อค่ะ ตอนนี้เฮาสามคนกำลังเลือกซุ้มนั่งกันนะคะ เลือกบรรยากาศที่มันคิดว่านั่งแล้วบ่ฮ้อนนะคะ ที่มันเย็นได้รับชมวิวสบายหูสบายตาดีๆนะคะ คือว่าซุ้มนี้แม่ย่าแอมม่าก็กำลังเข้าไปนั่งเลือกเบิ่งนะคะ ว่ามันเหมาะบ่นะคะ สงสัยซุ้มนี้จะบ่โอเคกับย่าเด้อค่ะ เพราะว่ามองออกไปแล้วมันมีเถิบบังอยู่นะคะ ทั้งหน้านะคะ บ่สามารถมองเห็นแม่น้ำได้เต็มลูกหูลูกตานะคะ แอมม่าก็เลยชวนแม่ย่าถอยย่างถอยกลับคืนไปทางด้านหน้านะคะ หม่องเก่าที่เฮาย่างผ่านมาเมื่อตะกี้นี่แหละค่ะ คือว่าทางด้านหน้ามันจะเปิดรับลมชมวิวมาตั้งแต่เขื่อนนะคะ เขื่อนอุบลรัตน์นะคะ ลมมันจะพัดโชยมาหาเราเต็มๆเลย แล้วก็จะเห็นบรรยากาศอยู่ทางน้ำแม่น้ำเขื่อนนะคะ แล้วก็เห็นซุ้มที่เขานั่งอยู่ด้านหลังของเฮานะคะ จะเห็นนะคะ แล้วเฮ็ดให้บรรยากาศวิวมันสวยไปอีกแบบนึงนะคะนะทุกคนเบิ่งนะคะ บรรยากาศรอบทั้งหน้านะคะ จะเห็นแม่น้ำนะคะ สีคล้ำๆอยู่ข้างหลังซุ้มนะคะ จะเห็นบรรยากาศแม่น้ำเขื่อนนะคะ กว้างใหญ่ไพศาลนะคะ มองไกลสุดลูกหูลูกตานะคะ ทั้งภูเขานะคะ ภูเขาล้อมรอบนะคะ แถวนี้ภูเขาหลายอีหลีนะคะ ทุกคน นะคะ แอมมาก็เลยคิดว่าซุ้มหลังนี่แหละค่ะ เป็นมุมที่เหมาะที่สุดแล้วนะคะสำหรับเราสามคนที่สิมานั่งกิน ดื่มฉลองกินปีใหม่กันช่วงนี้นะคะ แน่คุณนายป้าย่างมาฮอดแล้วนะคะ นี่ก็เป็นคุณนายป้าของแอมมาเองนะคะ ที่สิมาเป็นเจ้ามือในมื้อนี้มื้อเที่ยงของเฮาเองนะคะ กับย่านะคะ กับแอมมาก็ได้มานั่งรอแล้วนะคะ พอคุณนายป้ามาถึงกะมาลงมือสั่งเมนูเลยทันทีนะคะ พนักงานก็มารอพร้อมนะคะรอให้บริการอย่างเต็มที่นะคะ พนักงานน่ารักมากๆนะคะ ซุ้มร้านนี้นะคะ เจ้าของร้านพนักงานบริการเสิร์ฟน่ารักมากเลยค่ะ take care บริการดีนะคะ อันนี้บ่ได้โปรโมทนะคะ อันนี้ว่าถึงความเป็นจริงนะคะ ที่อาม่าเห็นมาแล้วนะคะ บริการดีมากนะคะ เสิร์ฟบ่ให้ขาดตกบกพร่องนะคะ สงสัยคุณนายป้าก็จะเขินกล้องนะคะบ่ค่อยลงกล้องปานใดบ่ค่อยออกกล้องนะคะ คุณย่าก็เขินคือกัน ต่างคนต่างยิ้มมีความสุขให้กันล่ะค่ะ มื้อนี้แอมม่าจะพากินแบบมีความสุขสนุกสนานนะคะ เฮฮาปาร์ตี้กันไปเล็กๆน้อยๆ ที่พร้อมด้วยกับพนักงาน เวลาเราต้องการเมนูหยังเพิ่นก็พร้อมที่จะเสิร์ฟให้เราได้ทุกเมื่อนะคะอ่ะแอมม่าจะบ่คุยยาวเว้าหลายยายห่างนะคะ แอมม่าก็สิพามากินรออาหารเมนูที่เราสั่งไปเมื่อตะกี้นะคะก็สิพาจิบน้ำลำไยกันเล็กน้อยนะคะ ชนแก้วกับป้าหน่อยนึง เพิ่มสีสัน เพิ่มความสุข เพิ่มความสนุกสนาน ให้เฮาสามคนได้กินอาหารกันอยู่ซุ้มนี้อย่างมีความสุข สบายหู สบายตา พร้อมกับรับลมชมวิวไปเรื่อยๆนะคะแม่ย่าก็รู้สึกว่าจะปลื้มนะคะปลื้มใจที่ได้มานั่งกินแบบนี้ ก็เป็นครั้งแรกของแม่ย่าคือกันจ้าเบิ่งอาการเล่าเขินกล้องเป็นยังไงทุกคน ทุกคนตลกดีละจ้า อัธยาศัยดีมากนะคะ เอาด้วยบรรยากาศตอนที่รอช่วงอาหารเมนูอยู่ แอมมากับพากันนั่งคุยเมามอยเรื่องเล่าทั่วไปนะคะ ตามประสาเนาะค่ะเนาะกะมีความสุขแหละค่ะนะคะกะคุยกันเรื่องทั่วไปยาวๆนะคะเนาะอ่ะต่อไปนี้แอมมา กะสีพ่อจบคลิปในเสียงบรรยายแค่แค่นี้ แล้วแอมมาก็สิให้ทุกคนได้ชมบรรยากาศเสียงสดของแอมมาในระหว่างที่กินข้าวรับประทานอาหารกันนะคะ กินข้าวกินเฮฮาปาร์ตี้ว่าคุยหยังกันแน่นะคะม่วนเว้าหยังกันแน่ก็สิให้ฟังเสียงสดๆของแอมมาเลยจ้า เข้าไปฟังกันเลยจ้า
เซ็กนี่
น้องก็ใส่อัน มื้อนี้ใส่ตุ้มหูห่วงแอปเบล
กูคือใส่เสื้อดำคือกัน
จังหวะ
เสื้อดำแล้วจังบ่ฮ้อน เนาะ มีอะไรบ้าง โอ้โห
อะไรบ้างเจ้าของสั่งอะไร
กุ้งแช่น้ำปลา
ยังอันนี้เออข้าว
ก็ประมาณนั้นตัว
กุ้งแช่น้ำปลาข้าวผัดค่ะ
ผัด อันนี้กุ้งแช่น้ำปลา
เอากุ้งอหย่าง
ก็มากับเจ้ามือวะ
อืม
รถกินเลย
ข้าวผัดนะคะกุ้งแช่น้ำปลา
ยายก็ยังว่าจะสร้างหลายจะสร้าง
อันนี้
เออ
หลายยังบอกอยู่
น้ำพริก
เออ
อุ้ยแม่สิไปย่านอีหยังกินโลดเรือกระห่อไปบ้านซะนั่นล่ะ
เอ้ยกินรถกูว่า เออกิน
เอา
หมาแมวเยอะแยะ
โอ้ยมันไม่กินดอกอันนี้ หมา
เอาสร้าง
ถ้าหมาก็ไม่กินอันนี้
กินโลดมากกับลูกกับเต้าอ่ะอ
เราก็ว่าไปสั่นละอืมื ไอ้ละว่าเนี่ยล่ะอืม
ม อืม
ว่ากันว่าซื่อๆละล่อน
ว่ากับกินคือกันติเอา
อืม
คุณแม่สวย อันนี้ของคุณ คุณนายคุณป้าคุณนายคุณป้าคุณนาย
กุ้งอหย่างก็กุ้งดิบสิ
กุ้งดิบนะแม่
อืม
กุ้งดิบ
กินแบบอะไรบ้าง กินนั่นสิ
อันนี้คือ
อันนี้ก็จิ้มก็ได้
เมื่อนั้นบอกว่าเอาไปให้
คือ คือจิ้มมันนี่มานี่เหรอ
ว่ายกุ้งดิบเป็นหนึ่งมันสุก
บ่ละ
อันนี้น้ำแข็งเตะ
ซ้ำ
น้ำเชียบน้ำแข็งตอนนั้นเราก็ราดเลยข้างนั้นเราก็ราด
เหรอ มาค่ะมาซอยกับแก้มนะคะ
อืม
โอ้น่ากินมากค่ะ
นั่นแม่มันอันนี้เลยค่ะ กินก่อนนะคะ
วันที่ปีใหม่เรา มาอีกแล้วนะคะถาดนี้สี่ร้อยนะคะเนี่ย
กินละปลา
โอ้ยเนาะ
ถาดนี้สี่ร้อยดูสิ ได้ปลาคอ โลหนึ่งนะคะทุกคนปลาคอโลหนึ่ง
เอาลงลงไปลงไป
โอ้ตาย
เอากูกินฮอดอีหลากันเด้
ถาดนี้สี่ร้อยนะคะ
โอ้ยอย่าไปบอกราคาเพิ่นเขา
เอาห่ออย่างนี้ ห่ออย่างนี้
สี่ร้อยเบาๆนะคะสี่ร้อยเบาๆคุณนายบอกว่าเบามากเลย
ห่อเข้าสิ
โอ้ยเนาะ
ค่ะ
ห่อเข้าสิ
ห่อข้าวหลามั้ง
โอ้คือเห็ดดี
อันนี้กุ้งแช่น้ำปลา นะคะเดี๋ยวเราจะมากินดูด้วยมาเชิญออนซอนปลาคอนะคะปลาคอตัวบักแง่ค่ะแง่ก็อยู่บ้านอีก
เอาลงไป เอาลงไป ป้าดนี่ก็ตัวนั้นตัว
แง่ก็อยู่บ้านอีกค่ะปลาคออยู่บ้านยังบ่แง่ปานนี้
บ่ละเนาะอืม
<laughs> ดูคุณแม่ชอบใจใหญ่เลยค่ะ
จบแล้วจะไป
กินค่ะคุณแม่ค่ะกินค่ะ
แซ่บกินด้านนี้แซ่บ
โอ้โห กุ้งตัวเบลเลอร์เลยค่ะ
อืม
มาเด้อค่ะกินข้าวค่ะ อันนี้ต้มยำรวมหม้อไฟนะคะต้มยำรวมทะเลหม้อไฟอันนี้กุ้งนะคะ
โอเค
กุ้งเราได้หลายตัวอยู่นะคะ ถาดนี้นะคะ อันนี้หอยหอยขมหอยหอยปัง
หอย
ขนมจีน ส้มตำปลาคอค่ะ
หอยหน้า
หืมปลาคอแบวแล้วนะคะ ตัวใหญ่แห้งเมืองหัวมันเลยค่ะใหญ่ก็คนอยู่เฮียนอีก ข้าวผัดสิเบิดแล้ว อ่ะเอามุมมุม หอม คุ้มค่าแห้งเฮามื้อนี้ แอมมาบ้าง
เห็นไหม
คุณแม่ค่ะสุด แซ่บไหม หนูแม่จะอ้ำค่ะ คุณแม่จะอ้ำค่ะ
เอาอ้ำอ้ำมาดู
นี่ซ่อนกับซ่อม
มันส่วนสดอันนี้ด้วยนี่
แม่นอันนี้
แล้วคุณแม่สีอ่ำง่ายบ่นี่แม่ ลูกสีอ่ำแล้วเด้บัดนี้ อันนี้ของแอมม่านะคะ ของแอมม่า ปุ่น คำใหญ่ๆนะคะ ออนซ่อนแต่ปลาคอนี่เด้อปุ่นอ่ะ เนื้อแน่นนะคะเนื้อแน่นมากดูสิ
เดี๋ยวนี้ให้
แน่นจริงๆนะคะทุกคนคุ้มค่าแห้งค่ะ บ่ผิดหวังเลยค่ะ สดแต่มะฮุ่ง มีกุ้งนะคะ หัวกุ้งค่ะ กุ้งใหญ่มาก ตัวใหญ่มาก อืม ปาดปากฉัน
กิน เอาข้าวเหนียวน่ะ น่ะ
โอ้ยแต่มา
มันบ่ดูหลังมันก็มัก
เอาอีกตัว ใหญ่มากค่ะทุกคน มาเด้อค่ะมากินน้ำแอมม่านะคะ
เออ
คุณนายกับยูน้ำ
นี่ไปเอาอันนั้นเลย
คุณนายกับยูกินน้ำกันอยู่นี่นะคะ
นอกปากหมู
ป้าคุณนายคุณนายป้า <laughs> คุณนายป้า <laughs> เอิ้นคุณนายป้าเนาะบ่เป็นป้าคุณนายป้าคุณนายสิอีกแบบหนึ่งนะเอิ้นคุณนายป้า
เอิ้นเอิ้น
อืม
น้ำจิ้มเขาก็สิแซ่บเนาะ
วันนั้นหมดแล้ว แกะ เติมน้ำแข็งก่อน มากินกับข้าวแบบนี้มันต้องมี น้ำมะนาวหรือน้ำลำไยรวมด้วยนะคะมันถึงจะได้รสชาติ
น้ำลำไย
มันขาด มันขาดบ่ได้นะคะ
อันนี้น้ำลำไยที่รัก
น้ำลำไย รวมด้วยกันนะคะมันถึงจะแมนเนาะทุกคน ให้คุณแม่อีก มาเลยค่ะ กิน อ่ะคุณเก่า
พูน เอาลงไป
คุณนาย กับ
อืม
น้องไผ่คุณนาย อืม
น้องไผก็น่า
อืม คุณนายป่ากับ น้องไผ่คุณนาย
อืม
คุณนายป่าป่าคุณนายแบบใดวะ แบบใดวะมันก็ดูเหมือนคนอื่นมันก็ฟังดูเหมือนคนอื่นมันต้องแบบว่าคุณนายเฉยๆก็พอ
แบบนี้ล่ะ คุณนายเคยเหรอ
อืมคุณนายเฉยๆก็พอคุณนายป้ากับป้าคุณนายมันเหมือนมันเหมือนป้าไม่ใช่ป้า
ก็คุณนายก็คุณนายป้านี่แหละถูกแล้ว
คุณนายป้าถูกแล้วใช่ไหมไม่เหมือนคุณนายป้าเออเออ เออคุณนายเหมือนเดิม <laughs> คุณนายเหมือนเดิม
คุณนายแอมมาเว้ย
<laughs> คิดถึงกันค่ะตั้งแต่ปีใหม่ยังไม่ได้เจอกันเลย นี่ก็เจอโควิดที่แตก มันก็เลยออกไปม้วนน้องมูไปได้ติดมาย้วงเง่ามากกับไอ้สามีอยู่บ้านสามีเอามาแพร่เชื้อ เขาจะได้สีมวนเขาจะไข่ พ่อมือเขาผัวว่า พ่อมือเขาบ่ได้ม่วนทำเตียมครับผัวว่าอยู่ห้องอยู่บ้านสองคนเว้ากันสองคนอยู่เฮียน
เว้ยฟังป่าร้องเพลงเว้ย
ได้ยินเสียงเจ้าอยู่
บ่
ห้องกะกากอยู่ น้องไปบ่ได้น้องเป็นแห้ง
นี่มันกระดาษนะเอาเอาปะเอาไหม
เป็นหยัง
เอามาให้ให้ยายหน่อย
เด้
เอาตี
ทำแล้วเหรอ
ได้อยู่
น้องเป็นแห้งน้องเลยไปม่วนน้ำบ่ได้
เอาอีกบ่กุ้ง
กุ้งหยัง
นี่ไงเอาไหม
กุ้งแช่น้ำปลาก็อร่อยนะทุกคน เนี่ยเนี่ย อร่อยเอาโชว์โชว์โชว์กุ้งแช่น้ำปลา
อะไรคะจะหมดแล้วเอาเดี๋ยว
เอา เอาให้น้องตัวสุดท้ายอันนี้ตัวสุดท้ายนะคะ เนี่ยค่ะตัวสุดท้ายค่ะ จานหนึ่งนะคะ
กุ้งแช่น้ำปลา
จานหนึ่งเหลือตัวสุดท้าย
บักอันอ้วนเอาไปกินมื้อนั้น
แอมม่าเพิ่งกินสามตัว หมดแล้ว
อืมเอากินหลายก็มัวล่ะ
เรามากินข้าวนอกบ้านเรามากินข้าวนอกบ้านก็ประมาณนี้แหละ ก็เราซื้อบรรยากาศเนาะเราไม่ได้ซื้อแบบว่ามาเน้นกับข้าวเนาะเรามากินชมบรรยากาศกับข้าวไม่เป็นไรค่ะไม่ซีเรียส อืมยังไงเราก็อิ่มกินอยู่ไหนเราก็อิ่มนะแต่เรามามาชมวิวชมเอาบรรยากาศเฉยๆเนี่ยบรรยากาศรอบๆก็ประมาณนี้แหละที่แอมม่าถ่ายให้ดูนะคะ
อืมต้นเห็ดแซ่บอยู่
อืม กับข้าวก็อร่อยนะคะกับข้าวอร่อยมากเห็นไหม กับข้าวมีแต่อัน มีแต่เมนูอร่อยอร่อยนะกับข้าว
แซ่บอยู่ผักทั้งแซ่บ
ค่ะ อร่อยผักก็อร่อย อันนี้คือซุ้มซุ้มที่แอมม่าไปสั่งกับข้าวมาอยู่ด้านหลังค่ะบ้านบ้านของเจ้าของร้านเจ้าของซุ้มที่แอมม่ามานั่ง
ผักแซ่บบ่ทัน
อยู่ด้านหลังเลยค่ะนี่เห็นไหมเห็นไหมคะซุ้มนี่อ่ะนี่ค่ะเป็นครัวทำกับข้าวให้เรามากินนั่งกินกันอยู่ที่นี่นะคะ
ผักทั้งแซ่บอ่ะติ
นี่แหละแล้วก็พนักงานก็จะมีพนักงานเสิร์ฟอันนี้เป็นนักท่องเที่ยวเหมือนกันนะคะที่มาเข้ามานั่งเล่นแล้วก็จะมาเสิร์ฟกัน บรรยากาศดีมากค่ะทุกคน อ่ะโอเคกิน อืม
คือบ่ฟ้อนใส่รถให้มันแล้ว
กุ้งแช่น้ำปลานะคะตัวสุดท้ายเมื่อกี้แอมม่ากินแล้ว ขอฝากจบคลิปไปสำนีแล้วจ้าทุกคนบ๊ายบาย เชิญแก้วค่ะ
เขาเก่าด้วยเนาะ เขาเก่า
อืม